สวัสดีครับ
มาลองที่มาด้วยกันก่อนหรือไง
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ถ้ารันโดเคียว
หายกันไปนานมากนะครับเนื่องจากว่า
ไป ตอนนั้นได้ครึ่งหนึ่ง
พระ แท้ๆสวยๆ
แบบนั้นก็เรียกว่าอาวุธนะ
หายากนะครับ ก็ ไม่ได้มาลงคลิป
ต้องไปแก้ข้อสรุปตื้นๆไม่ถูกต้อง
ให้ได้ชมกันนะครับ อาจจะเบื่อเป็น
นึกว่าจะหาเรื่องทะเลาะซะอีก
ภาพนิ่งแล้วนะครับก็มาลงเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ
แต่ที่พูดเมื่อกี้ ฉันตอบถูกแค่ครึ่งเดียว
พอให้ ได้เห็นเนื้อหนังมังสานะครับ
มันสรุปเหลือเชื่อนะ มันยังไม่ถึงคิซุอินะ
วันนี้ที่เอามาให้ชมเป็นพระสรรนะครับ พิมพ์โบราณนะครับ
10 ลูก นายเป็นฝ่ายรับ
พิมพ์นี้เท่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ฉันเป็นฝ่ายตั้งรับและคุณยิงลูกเดียวนายชนะไปเลย
นะครับเนื้อหาดูง่ายชัดเจนนะครับ
อะไรนะ ไม่รู้หรอกนะว่านายจะทำอะไรแต่คิดว่าจะป้องกันได้แค่ 10 ลูกเลยงั้นเหรอ
ธรรมชาติ ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ถูกต้องนะครับ
ไม่ ก็ได้ก็ลองยิงดูสิ
เป็นพระสรรของหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เอาให้ชมด้านหน้ากันก่อนนะครับให้พี่ๆ
แล้วทำไม ไม่แพ้ได้ การทำนายแบบนี้ ราศีกรกฎของฉันเหนือกว่าราศีสิงห์ของนายอย่างเช่นพลังอันดับแล้วก็
คนไหนที่สะสมอยู่นะครับ หรือว่ามองหาพระสรรสวยๆอยู่ได้พิจารณานะครับ องค์นี้นะครับ ติดตามได้นะครับทั้งทาง Facebook ของเกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับเพจพระแท้บ้านกูมีดีนะครับ
เคียวอิสกิ จู่ๆก็มาวิ่งเนี่ย เวลาซ้อมของคุณครูที่ว่านายก็ ที่เขาเก่งกันทุกคนเลยนะอิสกินะ
หรือว่าใน YouTube นะครับ ใน YouTube เดี๋ยวผมจะเอามาปักหมุดไว้ให้นะครับ
นอกจากโยตาแล้วที่มีโจโมจินั้น
ฝากติดตามกันด้วยนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ
อย่าคิดว่ามันอยู่แถวนั้นไม่ได้นะ
เป็นด้านหลัง
รักพวกมาซ้อมกัน
มือไม้ผมอาจจะไม่นิ่งนะครับ อาจจะสั่นๆไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณก็ เตรียมของรอบมา เอง
แต่ว่าเนื้อพระเนื้อหา
มีทั้งสองลูก นั่นแหละแล้วแต่คุณของ
สวยงามตามนี้เลยนะครับ
นะ
เพื่อนๆคนไหนที่
แต่โตเกียวก็ ถ้าจากไปนั้น
อยาก เห็นพระ
ก็คิดว่าหลัง
ชัดๆนะครับอาจจะ
ก็มีซ้อมตัวหลังตัวเอง
แชร์เก็บไว้ดูนะครับผมก็ฝาก
การทำตำแหน่งมือยิงของโยมะในตำนาน
ติดตามด้วยนะครับหรือว่าในกลุ่มของศิษย์ครูแรงนะครับ
มันจะเข้าไปตามที่เคยทำตั้งแต่อีก
ลองดูหน้าเฟซผมนะครับ ผมมีกลุ่มของผมอยู่นะครับ
เราถึง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมขอฝากด้วยนะครับพี่ๆอาจจะ
ก่อนเรื่อง ขนาดนั้น ผมไม่อยากจะฟังอีกที
เข้าไปในกลุ่มอาจจะสะสมนะครับ
ฉันเป็นคน
อาจจะชอบ
มองแต่ว่านาย
โพสต์โชว์พระอาจจะอยาก
รู้ว่าโยริมะคงได้
แบ่งปันนะครับ ได้เลยนะครับ ได้เลยเราไม่ได้มีกติกาอะไรขอเพียงเป็นพระแท้
ถึง ขนาดนี้ แต่ทำไม
ของหลวงพ่อกวยแบบนี้นะครับ
ฉันพูดเล่น
พี่ๆสามารถใช้ประโยชน์ในกลุ่มได้เต็มที่นะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆครับ พี่ๆท่านไหนสนใจจะแบ่งปันอยากจะสะสมนะครับ ติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สวัสดีครับพี่
เมื่อกี้นะ